บัญชีรายรับรายจ่ายผิดปกติขนาดนี้ ต้องเป็นเงินผิดกฎหมายแน่ๆ แม่
หนูทิพย์ หยุดทำแบบนี้เถอะ มันอันตราย
ทิพย์รู้แล้วนะคะ ว่าก๊อฟเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่าง
แม่ขอละ ให้โอกาสก๊อฟเถอะนะ
ทิพย์เข้าใจนะคะ ว่าแม่เป็นห่วงก๊อฟ แต่ก๊อฟเขาเป็นคนทำให้ทิพย์ต้องเป็นแบบนี้
ต่างคนต่างอยู่เถอะ แม่รู้จักก๊อฟดี ก๊อฟเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหนู เขาไม่เคยทำร้ายผู้หญิงด้วยซ้ำ และยิ่งเป็นทิพย์ด้วย แม่ขอให้ทิพย์ ให้อภัยเขาได้ไหมลูก อย่างน้อยหนูก็เคยรักกัน ให้มันจบแค่นี้ได้ไหม
หนูก็ขอให้แม่เข้าใจหนูเหมือนกันนะคะ